อุ๊ย เกือบล้น <laughs> เกือบ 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 คันยางบ่เป็นหนังนี่ล้นแล้วเด้อนี่ ฮู้จักเบรกเจ้าของเด้อเนาะ นิดหน่อยปอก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 อยู่ มีผู้ใดหยอดน้ำกรดแล้วเป็นแบบนี้บ่ <laughs> โอ้ย เลอะเทอะไปเบิด อันใยแมงมุมหั้นแหมค่ะ มันติดหน้าเนาะ ก็เอามือไปเช็ด เอาแขนไปเช็ด หลงว่าเจ้าของอันจับไม้คนน้ำกรดอยู่ ก็ติดแล้วบัดนี้ โอ้ย นายคัก ย่างไปร่องใดก็มีแต่ใยแมงมุม โอ้ย ยังใหญ่ปับปับปับดีอยู่ อุ้ย นั่น